ครับตอนนี้เข้าสู่ ตอนอวสานนะครับตอนจบ นะครับสรุปนะครับ ก็ตามที่นะครับทำลองทำเจอปัญหานะครับเจอปัญหา ไม่เป็นอย่างมันคิดนะครับก็ดัดแปลงใหม่นะครับดัดแปลงใหม่ นะครับสรุปนะครับสรุปก็คือปั๊มธรรมดา นะครับปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นปั๊มเจ็ตนะครับเป็นหัวปั๊มเจ็ตที่เพิ่มระยะดูดอีกสัก สามถึงสี่ เมตรเนี่ยนะครับ ตอนนี้ใช้วิธีนี้นะครับถือว่า จบนะครับจบ อ่าเริ่มจากต่อจากตัวเดิมนะครับตอนนี้คือมาต่อเข้าระบบนะครับมาต่อเข้าระบบนะครับที่เห็นนะครับ ทำตามนี้นะครับ ต่อ นะครับหัว ครับหัวต่อออกจากตัวนี้นะครับแล้วก็ทำที่กรอกน้ำไว้ด้านบนนะครับ นะผ่านระบบนี้นะครับเมื่อปั่นผ่านแล้วตัวนี้จะส่งกลับผ่านมาที่ตัวส่งเจ็ตนะครับตัวส่งเจ็ต จะกลับมาที่ส่งไปที่เจ็ตนะครับเพื่อส่งกำลังดูดขึ้นมาเพิ่มใหม่นะครับกับแค่นี้นะครับตอนแรก นะครับตอนแรกผมเข้าใจตรงนี้นะผมมาต่อผ่านหลังนี้ไม่ผ่านนะครับ อ่าปั๊มจะเดินอยู่ตลอดเพราะว่า pressure ตัวเนี้ยมันสะสมแรงดันไม่ได้แสดงว่าในระบบเนี้ยมีตัวลิ้นกันอยู่นะครับตัวลิ้นกันแรงดันตัวเนี้ยแรงดันตรงนี้จะต้องแยกจากตรงนี้นะครับ ถ้าตอนนี้นะคือจบนะครับตอนนี้คือจบ นะครับตอนนี้อ่าแบบนี้นะครับถ้าท่านสงสัยนะครับ อ่าท่อนี่ก็ที่ต่อให้มานะครับตามที่บอกนะครับอันนี้ท่อดูดเข้า เมื่อปั่นผ่านนะครับต่อเข้าเจ็ตจะส่งผ่าน ตัวนี้เสริมนี่นะครับ ใช้เป็นหกหุนนะครับ หกหุน มาขยายเป็นหนึ่งนิ้วท่อเข้านะครับเพื่ออัดเข้าในท่อสองนิ้วนะครับท่อสองนิ้วล่างไปถึงหัวเจ็ตส่งกลับขึ้นมานะครับท่อนิ้วเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็ส่งส่วนหนึ่งเข้าระบบนะครับเข้าระบบไปใช้งานนะครับแสดงว่าตัวเนี้ยที่ผมคิดไว้ที่แรกไม่ใช่นะครับวิธีนี้คือวิธีถูกต้องนะครับ เอาเปิดน้ำหน่อยดิ เปิดน้ำให้หน่อยเนี่ยดูการทำงานนะครับตอนนี้ ถอดฝาตัวนี้ออกนะครับนะใช้เกลียวตัวนี้แทนเก็บไว้นะครับ ครับ นี่ระบบ ทำงานนะครับ ปิด ตัดครับ เปิด ปิด โอเคนะครับตอนนี้อ่าจบเรียบร้อยนะครับ ดัดแปลง ปั๊มธรรมดาเพื่อเพิ่มระยะดูดลงไปนะครับตัวปั๊มเดิมจะแปดเมตรนะแปดเมตรตอนนี้หัวลงไปที่สิบสองเมตรนะครับ สิบ สิบเอ็ดเมตรกว่าเกือบสิบสองเมตรเนี่ย นะครับตอนผมตีให้สิบสองเมตรเพราะผมดึงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะระยะไม่ได้อ่าประมาณสิบสองเมตรนะครับแล้วใช้เพิ่มวิธีนี้นะครับวิธีการต่อนะครับดัดแปลง นะครับตามที่เห็นนะครับ นะครับหวังว่าคงจะเป็น แนวทางหรือ guideline นะครับท่านที่เจอปัญหานะครับว่าปั๊มแปดเมตรแล้วน้ำลงไปอีกประมาณสัก สามถึงสี่ เมตรเนี่ย ไม่ต้องไป ซื้อปั๊มเจ็ตใหม่นะครับที่ หลักหลายพันนะครับ หลักหลายพันที่ตัวที่เป็นออโต้นะครับนะที่ดีหน่อยนะครับ อันนี้เป็นฮิตาชิ ดูดแปดขยายเป็นดูดสิบสองนะครับ โดยใช้หลักการเจ็ตใช้กับหัวเจ็ตเดี่ยวท่อ อ่าท่อบาดาลสองนิ้วครับผมครับผมครับ จากช่างไอเดีย บรรเจิด